มาค่ะทุกคนกินข้าวค่ะ ปลาดุกทอดค่ะ หมูแดดเดียวค่ะ พริกตาแดงพี่เขาให้มา นี่พี่คนหนึ่งให้มาค่ะ พริกปลาร้าซื้อมาค่ะ ลวกห้องแห้ง อันนี้เก็บมาข้างสวน มีมะเขือลูกหนึ่งด้วย <laughs> จริงๆมันมีหลายลูกอะแต่ว่าเอาลูกเดียว เพราะว่าอยากกินหลายๆอย่าง ชาเขียวค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งเองค่ะ มันมีอยู่แค่นี้ เพราะว่ามันหมดค่ะ มาค่ะ ยายปาริกินคนเดียว ผักต้นหอมเนี่ย ใบหอมนะ ถ้าเราเอามานึ่งนะ มันจะหวาน มันจะไม่เหมือนเราลวก กินก่อน มันจะหวานค่ะ ลองเอาไปนึ่งดูนะคะ แล้วจะเล่าเรื่องปลาตัวเดียวให้ฟัง มีน้องสาวยายปาริมีน้องสาวชื่อว่าไอ้เล็ก ไอ้เล็กมันตัวผอมๆแล้วมันก็ไม่ค่อย สนใจอะไรสักเท่าไหร่ มีอยู่วันหนึ่งญาติมาเยี่ยมค่ะ ญาติมาเยี่ยมแม่ก็เลยให้มันไปทำกับข้าว วันนั้นมีปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะ ปลาช่อนตัวนั้นตัวใหญ่มาก แม่ก็เลยบอกว่าไอ้เล็กมึงไปต้มปลาช่อนนะ เอาตัวใหญ่ๆนั่นแหละเอาตัวเดียว เอาตัวเดียวนะ แล้วก็เพื่อจะทำน้ำพริก แล้วก็ยายปาริก็ไปเก็บผักค่ะ ไปเก็บผักเพื่อที่จะมาลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็น้องสาวชื่อไอ้เล็กอ่ะ มันก็ ไปต้มค่ะ ไปต้มปลาช่อนตัวใหญ่นั่นแหละ แต่มันไม่ได้ฆ่าปลาค่ะ มันต้มน้ำเดือดเดือดเสร็จแล้ว มันก็ไปจับปลาช่อนตัวใหญ่ๆอ่ะ ลงไปในหม้อค่ะ <laughs> ทีนี้พอน้ำมันเดือดนะ ปลาช่อนมันก็กระโดดออกจากหม้อ เพราะว่ามันไม่ได้ปิดฝา และมันไม่ได้ฆ่าปลา พอสักพักใหญ่ๆมันก็จะมาใส่เครื่อง ต้มก็คือ ใส่ ใบมะขาม ใส่ใบมะขามแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่ หอมลงไปเพื่อให้มันหอมมันเอง มันมาชะโงกดูหม้อต้มค่ะปรากฏว่า ไม่มีปลาค่ะทีนี้มันก็กลัวแม่ด่า แล้วก็ญาติก็นั่งรอกินด้วย ญาติก็นั่งรอกินข้าวนะคะญาติมาเยี่ยมหลายคนค่ะ ญาติมาหาญาติแวะมาหาญาติมาจากหมู่บ้านอื่น มันก็เดินออกจากบ้านไปเลยค่ะ ไอ้เล็กอ่ะมันเดินออกไปจากบ้านมันไปไกลมันไปไงก็ไม่รู้มันไปหลบซ่อนอ่ะ มันเดินไปไกล แล้วมันก็ ไม่มาทำกับข้าว ทีนี้ยายปาริก็เลยเดินเข้าครัวไปเอ้าทำไมไม่มีปลา ไม่มีปลาเลยนะเนี่ย แล้วก็มองไป ข้างๆเตาค่ะเป็นเตาถ่าน ปรากฏว่าปลาช่อนตัวใหญ่น่ะดิ้นดุกดิกดุกดิกดิกดิกอยู่ในนั้น แล้วทีนี้ก็เลยหยิบปลาช่อนขึ้นมาใส่ถังเอาไว้ ใส่ถังเอาไว้ก็เลยไม่ทำปลาตัวนั้น ยายปาริก็เลยต้มผักที่เก็บมานะคะให้ญาติกิน และก็เอาไข่มาทอดค่ะเอาไข่มาทอดให้ญาติกิน บอกว่าปลาตัวนั้นมันกระโดดหนีหม้อไม่ต้องกินหรอก กิน นี่แหละ กินไข่ทอดไข่เจียวนี่แหละ ทอดไข่ใส่หัวหอม ใส่หัวหอมใหญ่ๆค่ะหัวหอมแดงอ่ะหัวหอมแดงใหญ่ๆอะทอด แล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึง ที่บ้านเป็นปลูกผักเป็นชาวสวนค่ะก็จะมีผักทุกชนิดค่ะมิฉะนั้นไม่อดไม่อยากกับผัก นั่นแหละ สรุปแล้ววันนั้นก็เลย <laughs> ญาติได้กิน ลวกผัก กับน้ำพริกแล้วก็ ไข่เจียวค่ะไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่ใส่หอมแดง เขามาหัวเราะกันนะ ต้มปลา มันกระโดดออกจากหม้อ แล้วไอ้เล็กมันก็หนีไปมันกลัวโดนแม่ด่า หัวเราะขำกันนะเนี่ย ปลาตัวเดียวเอาตัวใหญ่ที่สุดสรุปแล้วไม่ได้กิน แต่เมื่อก่อนถ้าทำกับข้าว ก็ทำกินหลายคนเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นทำสวนแล้วก็